สวัสดีครับแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก็ ต่อไปเลยนะครับ ไอ้พระลักษณ์นะครับ ก็ไปเจอ พระขันของพระพุทธเอ้ยของพระพรหมที่โยนทิ้งมาให้เจ้ากุมภากาศไม่รับ ก็ไปหยิบขึ้นมาก็กัดแข่งก็เข้า นึกว่าไอ้เจ้า กุมภากาศคิดว่าพระพรหมมายื่นอาวุธให้ที่ไหนได้เป็นฤาษีโกรธ ก็สวย พระขันได้หรือว่ากระบองได้ก็ไล่ตีกันสุดท้ายก็ถูก พระ ลักษณ์ คันฟันคอขาดตาย นะครับ ก็ หลังจากที่นั้นนะครับ หลังจากที่นาง สมณขาตั้งแต่ชิวหาตาย ตั้งแต่ชิวหาตายก็กระวนกระวายใจใครจะหาคู่ หาคู่ของใหม่หาคู่ของใหม่ อันนี้ก็อยากนำเรียนแฟนเพจว่า นะสรรพสิ่งในโลกที่การที่จะมีชีวิตได้นั้น ก็จะต้องมีการ สืบหน่อสืบสกุลสืบแนวมา เราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ธรรมชาติเนี่ยนะครับก็สร้างสิ่ง ที่ให้มาสามารถที่จะสืบหน่อต่อแนวได้ในอนาคตนะครับ ถ้าเราไม่มีตรงนี้ มีหน่อมีแนวมีเชื้อมีเหล่าเนี่ยก็จะสูญหายไปนะครับ จะหายไป เพราะฉะนั้นนะครับนะ หลังจากที่ นางสมณขาผัวตายแล้วก็กระวนกระวายใจ อยากจะหาคู่ใหม่ วันหนึ่ง วันหนึ่งก็ ก็คิดถึงลูกชายชื่อกุมภกาศ ก็ไปลาทศกัณฐ์ ก็ไปลาทศกัณฐ์ก็จะไปหาลูกชายที่บำเพ็ญ พจภาวนาอยู่ เพื่อขออาวุธนั่นแหละ แต่บังเอิญนะครับแล้วก็ขอห้ามสมุทรโดนพี เดินเหาะข้ามสมุทรดงป่าดงพงพีไป เอา ไปเจอจะไป ผ่าน <laughs> ผ่าน แม่น้ำโคทาวลีซึ่งพระราม กับพระลักษณ์นะครับ ก็ได้บำเพ็ญพจภาวนาอยู่ ตรงนี้นะครับ อยากจะเรียนเรียนแฟนเพจว่า <laughs> คนแต่งก็ตั้งใจเนี่ยนะว่าจะได้เจอ ระหว่างบริวารระหว่าง ทีมวานของผู้ร้ายกับพระเอกจะได้เจอกันแล้วนะครับ จะได้เจอกันแล้ว ส่วนพระเอกเนี่ย จะไม่ จะไม่มีบริวารในรายการนี้ก็จะมีแต่ เฉพาะพระรองก็คือพระลักษณ์ พระลักษณ์ที่จะไว้ช่วยเหลือ ส่วนส่วนบริวารนั้นก็จะถึงคราวศึกสงครามกันจริงๆ แต่ตอนนี้นะครับก็ พระเอกนั้นก็จะเริ่มพบกับบริวารของผู้ร้ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็มาเจอนางสมณขา เหาะเหินเดินอากาศมาเอามาเจอถึงพระรามมาเห็นก็เหาะลงมาพอดีเอา มาเจอชายหนุ่มรูปงาม รูปงามก็โอ้โหด้วยหลงรักนะครับหลงรักก็ หลงรักก็แปลงกายเข้าไปหาเป็นหญิงสาวเข้าไปหา เข้าไปหาเข้าไปหาเข้าไปหาพระราม นะ เข้าไปหาพระราม พระรามก็ยังเคลือบแคลงสงสัยว่าเป็นใครมาจากไหน ลองเล่าให้ฟังหน่อยสินะครับนางสมณขาก็เล่าความจริงให้ฟัง ว่าตัวเองนั้นเป็นยักษ์นะสามีตายเป็นม่าย ก็ตอนนี้ก็เนี่ย ก็ พอเป็นม่ายนะอยากจะมีสามีใหม่ เมื่อก็เห็นพระรามหล่อเหลาเอาการหนุ่มน้อยก็ อยากจะอยู่ปฏิบัติ ในศาลาแห่งนี้จนจะชีวิตจะหาไม่ว่างั้นเถอะ พอพระรามได้ทราบเช่นนั้นก็คงไม่ใช่ละมั้ง ไม่ตัวเองต้องการบำเพ็ญพจน์ภาวนาจะมาเอายักษ์เอาอะไรเป็นลูกเป็นเมียคงไม่ใช่หรอกว่างั้นเถอะนะครับนะก็ให้กลับไล่นางยักษ์กลับ แต่นางสมณขาก็ไม่กลับนะครับนะไม่กลับ อยากจะได้พระรามต่อมาเป็นสามีว่างั้นเถอะ